สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอย 109 วันนี้จะมาพูดถึงถุงใส่บาตรสแตนเลสออกรุ่นใหม่เป็นพิเศษนะคะสำหรับใส่บาตร 8 นิ้วหรือ 9 นิ้ว นอกจากนี้ยังสามารถใส่ลุ้งลอยอังคารขนาด 9 นิ้วได้ด้วยค่ะ ขนาดของถุงอยู่ที่ 18 คูณ 22 นิ้วนะคะ เป็นลักษณะก้นกลมทำสีเป็นพิเศษเรียกว่าสีนาคค่ะ มาดูรายละเอียดงานกันเลยนะคะ ขนาดสินค้าตามนี้เลยนะคะ กว้างประมาณ 18 นิ้ว สูงอยู่ที่ 22 นิ้ว ก้นอยู่ที่ 9 นิ้วคูณ 10 นิ้วประมาณนี้นะคะ เดิมทีเราออก 2 สีนะคะ มีสีเงินและสีทอง เป็นรุ่นใส่สังฆทานทั่วไป ตอนนี้ออกสีนาคค่ะ เป็นสีพิเศษที่สั่งทำขึ้นมาสำหรับใส่สินค้าขนาดใหญ่ค่ะ เช่นโถมุก หรือว่าลุ้งลอยอังคาร หรือว่าพวกบาตรสแตนเลสต่างๆ แล้วก็ยังนำมาจัดสังฆทานได้ด้วยค่ะ ขอเชิญรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆ ทำเพื่อให้ลูกค้าลองกะสินค้าตัวเองนะคะ ว่าใส่ถุงประมาณนี้จะได้ไหม อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้าลุ้งลอยอังคารค่ะ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะ ใส่สินค้าเข้าไป พับจับจีบแล้วก็ผูกโบได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขนาดสินค้าบาท 8 นิ้วและ 9 นิ้วค่ะ มาเริ่มจาก 8 นิ้วกันเลยนะคะ วิธีการก็เหมือนกัน แต่ถ้าอยากง่ายเร็วและสะดวกหรือทำคนเดียวใช้หนังยางช่วยนะคะ ต่อไปเป็นบาท 9 นิ้วค่ะ ถุงนี้สามารถนำมาใส่จัดสังฆทานได้นะคะ ตัวอย่างที่เราใช้อันนี้จะเป็นผ้าห่ม 1 ผืน และผ้าเช็ดตัว 1 ผืนค่ะ ยังเหลือพื้นที่สำหรับใส่จิปาถะเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ สนใจสินค้าไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามร้านสะพานบุญค่ะ สวัสดีค่ะ